สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พบกันในช่องครูกั้งสร้างสื่อนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งกิ้งๆด้วยค่ะ โอ้วันนี้มาในสไตล์ดีเจเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามานะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อโปรแกรม OBS Studio นะคะ มารู้จักกับโปรแกรม OBS Studio ในห้องเรียนครูกั้งนะคะ วันนี้ดิฉันนางสาวเนตรนภิษคาดหมายนะคะ หรือว่าคุณครูกั้งค่ะ จะมาแนะนำเกี่ยวกับโปรแกรม OBS Studio นะคะ หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือโปรแกรม Open Broadcaster Software Studio นะคะ เป็นโปรแกรมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ สำหรับการสตรีมมิ่ง การสร้างสถานีออนไลน์ และก็การสตรีมเกมต่างๆนะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่า โปรแกรม OBS นี้มีคุณสมบัติอะไรบ้างค่ะ โปรแกรมนี้นะคะก็สามารถบันทึกวิดีโอแล้วก็สามารถ live stream ได้เลยค่ะ และก็สามารถทำ chroma key ทะลุฉากหลังนะคะ มีเอฟเฟกต์การทำค่ะ แล้วก็รูปภาพนี้ข้อความนี้สามารถย้ายตำแหน่งในขณะที่เราบันทึกวิดีโอได้ค่ะ แล้วก็สามารถทำคีย์ลัดต่างๆได้เลยนะคะ แบบนี้เลย มีการใช้เทคนิคต่างๆในการทำนะคะ เมื่อรู้จักกับคุณสมบัติของโปรแกรมแล้วเราไปดูเครื่องมือกันนะคะ ว่าเครื่องมือหลักๆของโปรแกรม OBS ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ โปรแกรมหลักๆของเครื่องมือขออภัยค่ะ ก็จะมีฉากนะคะ มีฉากแล้วก็มีแหล่งสัญญาณ แหล่งสัญญาณจะมีองค์ประกอบต่างๆ ก็คือมีวิดีโอ มีตัวเรานี่แหละค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างงานต่างๆ มีตัวอักษร มีเสียงเพลงค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปดูหน้าตาของโปรแกรมกันนะคะ ว่าหน้าตาของโปรแกรมจะเป็นแบบไหนค่ะ นี่เลยค่ะ คือหน้าตาของโปรแกรม OBS นะคะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้ฟรีเลยค่ะ นี่เลย เมื่อเราดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ จะมีหน้าต่างขึ้นมาอย่างนี้ แรกๆมันก็จะขึ้นแค่หน้าต่างเดียวค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องไปกดตรงนี้นะคะ โหมดสตูดิโอค่ะ เพื่อให้มี2หน้าต่างอย่างนี้ค่ะ นี่เลย จากนั้นนะคะเราก็จะทำการสร้างฉากขึ้นมานะคะ การใช้งานนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เราไปกดบวกค่ะ เพื่อเพิ่มฉากนะคะ ฉากของเราเพื่อนๆจะตั้งชื่อหรือไม่ตั้งชื่อก็ได้ค่ะขออนุญาตไม่ตั้งชื่อแล้วกันเนาะ อ้าว ได้ฉากแล้ว ฉากของเราจะเป็นหน้าจอมืดๆสีดำๆแบบนี้นะคะ เราจะต้องไปเพิ่มองค์ประกอบให้ฉากของเราก็คือเพิ่มแหล่งสัญญาณต่างๆนะคะ อยู่ฝั่งนี้ก็คือเพิ่มซอสค่ะ เวลาจะเพิ่มอะไรให้กดบวกอย่างเดียวเลยค่ะ เพื่อนๆ กดบวกไว้เลย ถ้าเราอยากได้วิดีโอนะคะ เราก็ไปเลือกเครื่องมือ Video Capture Device ค่ะ นี่เลย จากนั้นเรากดตกลงนะคะ เลือกอุปกรณ์ของเรา นี่เลย นี่คือฉากหลังของเรานะคะ จะเป็นฉากสีเขียวอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการทำโคม่าคีย์นะคะ จากนั้นเรากดตกลงค่ะ เมื่อได้ภาพของเราแล้ว เราสามารถย่อขยายวิดีโอของเราได้นะคะ นี่เลย จัดองค์ประกอบจัดมุมให้สวยงาม วางไว้ตรงไหนก็ได้ จากนั้นนะคะเราไปเพิ่ม Display Capture ค่ะ เพิ่มหน้าต่างงานขึ้นมานะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ นี่เลย กดตกลงอีกรอบ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่า หน้าต่างนี้จะบังวิดีโอของเราค่ะ เราจะต้องนำวิดีโอของเราสลับขึ้นมาให้อยู่ข้างบนนะคะ โดยการคลิกตรงนี้เลยค่ะ เครื่องหมายลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนี่ค่ะ เราไปตรงวิดีโอนะคะ แล้วก็คลิกขึ้นนี่ไงเราโผล่ขึ้นมาแล้ว จากนั้นนะคะ เราไปเพิ่มองค์ประกอบของเราก็คือให้มีตัวหนังสือวิ่งแบบนี้ค่ะ เหมือนสถานีออนไลน์ เหมือนช่องทีวีเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะคะเพื่อนๆ กดบวกเหมือนเดิมค่ะ ตรงแหล่งสัญญาณนะคะ เพิ่มซอสค่ะ ไปตรงคำว่า Text นะคะ จากนั้นกดตกลงค่ะ พิมพ์ข้อความที่เราจะแสดงออกไปนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ เราก็พิมพ์ข้อความลงไปนะคะ ที่เราอยากจะแสดง ให้ทุกคนได้เห็นค่ะ จากนั้นเราเลือกแบบอักษรนะคะ เลือกแบบอักษรที่เราต้องการนะคะ ไซส์นะคะ เลือกประมาณ 120 ค่ะ กำลังดีเลย เวลาเราลากขึ้นลากลงหรือว่าแบบย่อขยายอย่างเงี้ยค่ะ ภาพมันจะยังตัวหนังสือตัวอักษรของเราจะยังคงชัดอยู่ค่ะ จากนั้นกดตกลงนะคะ เราก็จัดมุมให้สวยงามเหมือนเดิมค่ะ ว่าเราอยากเก็บไว้มุมไหน นี่เลย แล้วก็เอาลงมาข้างล่าง นี่จากนั้นนะคะ เราไปเพิ่ม ฉากข้างหลังที่เป็นพื้นแบบนี้นะคะ เราไปกดตรง Color Source ค่ะ นี่เลย จากนั้นกดตกลงนะคะ เราสามารถเลือกสีได้ค่ะ เป็นสีชมพู นี่เลย จากนั้นกดตกลงนะคะ จะสังเกตเห็นว่า มันจะบังทุกอย่างเลย เราก็ไปใช้เครื่องมือนี้เลยค่ะ นี่เลย ชี้ขึ้นชี้ลง เราให้อันนี้ลงมาอยู่ข้างล่างนะคะ Color Source นี้ นี่เลย เราก็จัดองค์ประกอบให้สวยงามนะคะ นี่ ขออภัยนะคะ พอดีเครื่องนี้ไม่มีเมาส์เลยค่ะ เลยแบบ กดช้านิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราไปทำตัวอักษรให้วิ่งได้กันนะคะ เราไปตรง Text ค่ะ คลิกขวานะคะ แล้วก็ไปตรงฟิลเตอร์ค่ะ จากนั้น ไปเลือกเครื่องมือเหมือนเดิมค่ะ กดบวก เลือกคำว่า scroll นะคะ กดตกลงค่ะ เราสามารถเลื่อนนะคะว่า อยากให้ตัวหนังสือเลื่อนซ้ายหรือขวา ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นเลื่อนบนล่างค่ะ ความเร็วประมาณนี้ นี่เลย จากนั้นกดปิดค่ะ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้ตัวอักษรของเราจะวิ่งอยู่นะคะ วิ่งอยู่ หลังจากนั้น เราไปทำ chroma key กันนะคะ เราไปตรง Video Capture Device ค่ะ คลิกขวาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปตรงฟิลเตอร์นะคะ นี่เลย กดบวกเหมือนเดิมค่ะ จะเพิ่มอะไรให้กดบวก เราไปตรง chroma key กดตกลงค่ะ นี่ฉากข้างหลังของเราหายไปแล้ว ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะคะ บางคนฉากเป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเลือกสีได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะคะ เราก็สามารถปรับได้เลยค่ะ คุณภาพหรือว่าการตั้งค่าของแต่ละเครื่องมันจะไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็ลองเลื่อนดูค่ะว่าอันไหน smooth อันไหนสวยนะคะ จากนั้น เหมือนจะไม่สวยเลยเราไปเพิ่มฟิลเตอร์ให้วิดีโอของเรากันนะคะ ไปเหมือนเดิมค่ะ ไปตรงฟิลเตอร์เหมือนเดิมค่ะ กดเครื่องมือ กดบวกนะคะ แล้วไปตรงคำว่า นี่เลย Color Correction กดตกลงค่ะ นี่เลย แกมมาก็ปรับให้ขาวนะคะ นี่เลยขาว เพื่อนๆลองปรับดูนะคะว่า ประมาณไหนสวย เลื่อนดูได้เลยค่ะ นี่ อันนี้ก็สวยแล้วแหละ สวยแล้วแหละเนาะ กดปิดค่ะ เมื่อตั้งค่าได้แล้ว นี่เลย เราก็สามารถย้ายวิดีโอของเราไปตรงไหนก็ได้นะคะ ข้อดีของ OBS นะคะ ก็คือสามารถสร้างห้องเรียนเสมือนจริง ห้องสอบเสมือนจริงได้ค่ะ ซึ่งผู้สอนนะคะ ก็สามารถมองเห็นหน้าจอของผู้เรียนได้ โดยไม่ต้อง share screen นะคะ เพียงแค่เรากดตรงคำว่า Start Virtual Camera ค่ะ แต่ว่า ผู้สอนกับผู้เรียนจะต้องติดตั้งโปรแกรม OBS ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เวลาเรียนเราไม่ต้อง share screen เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในขออภัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใน Meet หรือใน Zoom ค่ะ นี่เมื่อเราได้องค์ประกอบต่างๆแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่า ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี้ มันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเรากดตรงเปลี่ยนภาพทุกอย่างมันก็จะเหมือนกันค่ะ ตรง transition ฝั่งซ้ายคือเป็นฉากที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ฝั่งขวานี่คือฉากที่เพื่อนๆมองเห็นว่าเราจะส่งจอออกไปแบบนี้นะ แต่ในกรณีนี้ของหนูจะไม่กดเปลี่ยนภาพนะคะ เพราะว่าฉากฝั่งนี้คือหนูตั้งไว้แล้ว แล้วฝั่งนี้ก็คือเป็นการสาธิตการวิธีการทำเครื่องมือต่างๆให้ได้ชมกันค่ะ นี่เลย เพลงจะมาเป็นช่วงๆนะคะ รู้ข้อดีของ OBS แล้วอยากรู้ข้อเสียบ้างไหมคะ ข้อเสียก็ไม่ค่อยมีหรอกค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นนักศึกษาที่อยู่ในห้องสอบ เวลาเราสอบออนไลน์ใช่ไหมคะ เราก็เปิดกล้องอย่างนี้แต่ เราสามารถแชทกับเพื่อนได้ค่ะว่า เฮ้ยเธอบอกฉันหน่อยสิว่าข้อนี้ตอบอะไรฉันทำไม่ได้ แต่ถ้าเราใช้โปรแกรม OBS นะคะ อาจารย์ผู้สอนหรือผู้คุมสอบจะมองเห็นหน้าจอของเราค่ะว่าเราแชทกับเพื่อนอยู่นะ เราทุจริตการสอบนะคะ ก็อาจารย์ผู้สอนก็สามารถนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ ในการสร้างห้องสอบออนไลน์นะคะ ส่วนเครื่องมือฝั่งนี้นะคะ จะเป็นการ stream นะคะ นี่คือช่องทาง stream นะคะ เราสามารถ stream ไปยังช่องทางต่างๆได้หลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook นะคะ สามารถทำได้หมดค่ะ แล้วก็สามารถ record การสอนต่างๆไว้ได้เลยค่ะ คือกดปุ่มตรงนี้ค่ะ เริ่มบันทึกแล้วก็หยุดบันทึก จะสามารถ สร้างวิดีโอให้เป็นวิดีโอของเรา แล้วก็ไว้สำหรับให้เด็กๆได้ดูกันค่ะ ส่วนการตั้งค่าต่างๆนะคะ เราก็ไปกดตรงตั้งค่าค่ะ นี่เลย ภาษานี้สามารถเลือกภาษาได้นะคะ ว่าเราจะใช้ภาษาไหน นี่ ตรงนี้ก็คือ stream แล้วก็ตอนนี้ stream อยู่นะคะ จะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ นี่คือผลลัพธ์ output ของเรานี่ค่ะ ให้ดูหน้าตาคร่าวๆกันก่อนนะคะ วันนี้มาเหมือนดีเจเลยค่ะ จะได้ เพิ่มอรรถรสในการ ดูนะคะเพื่อนๆ OBS ของเราสามารถปรับแต่งได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะทำนู่นนี่นั่นได้หมดเลยค่ะ การ stream ต่างๆ ทุกอย่างมีประโยชน์หมดเลยค่ะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่า ทุกคนต้องใช้ออนไลน์ค่ะ แล้ว อาจารย์บางคนก็ยังใช้งานไม่เป็น ก็กำลังพยายามเรียนรู้ ก็เหมือนตัวหนูค่ะ หนูก็พยายามเรียนรู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่ากว่าหนูจะมาได้ขนาดนี้ทำได้ขนาดนี้ก็ต้อง ขอบคุณอาจารย์ผู้สอนนะคะ อาจารย์กิติเดชฉายจรุงค่ะ ที่สอนเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องมือต่างๆนะคะ เกี่ยวกับโปรแกรม OBS จนสามารถผลิตสื่อการสอนให้กับเด็กๆได้ดูกันค่ะ อาจจะมีแบบผิดพลาดบ้างเล็กน้อย พูดไม่ชัดบ้างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ พอดีเป็นคนพูดไม่ชัดค่ะ มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งกิ้งๆให้หน่อยนะคะ เพลงที่เราใช้นี้เราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเปิดตอนไหนหรือว่าปิดตอนไหนค่ะ ในกรณีของหนูหนูจะเปิดเฉพาะตอนที่หนูไม่พูด แล้วก็จะปิดตอนที่หนูพูดค่ะ นี่เลย แล้วก็แค่ไปตั้งค่าคีย์ลัดง่ายๆค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราสอน ถ้ามีเสียงเพลงดังไป มันจะทำให้ ผู้สอนผู้ขออภัยค่ะ ผู้ฟังไม่ค่อยตั้งใจที่เราพูด ไม่ค่อยตั้งใจฟังที่เราพูดค่ะ จะมัวแต่แบบ เพลงเพราะดีนะ เพลงมันจังเลยแบบนี้ค่ะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรมแล้วก็เครื่องมือคร่าวๆกันแล้วนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งดูนะคะ แล้วก็ลองใช้งานดูว่า ใช้งานง่ายจริงๆไหม เหมือนที่หนูพูดเลยค่ะ ใช้งานง่าย แล้วก็เหมาะกับอาจารย์ทุกท่านเลยค่ะ ที่จะต้องมีสื่อการสอนแล้วก็บันทึกคลิปย้อนหลังไว้ให้กับเด็กๆได้ดูกันค่ะ นี่เลย ส่วนรูปภาพหรือวิดีโอต่างๆนี้ หนูก็ทำมาจาก PowerPoint นะคะ แล้วก็ Record ออกมาเป็นวิดีโอ แล้วก็นำขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เห็นไหมคะว่า OBS สามารถทำได้หลายอย่างเลยค่ะ ในโปรแกรมเดียวง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยากแนะนำติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะมานั่งอ่านแล้วก็ตอบคำถามของทุกคนค่ะ ถ้าอยากให้แบบเพิ่มเติมอะไรยังไงแจ้งไว้ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อไปค่ะ คือพอดี เหมือนกับเป็นมือใหม่ค่ะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่ อันนี้เป็นไลฟ์ครั้งที่2ค่ะ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง ยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะสร้างสรรค์คลิปต่างๆไว้ แล้วก็ที่ช่อง YouTube ครูกั้งสร้างสื่อนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน